คำพูดมีพลัง เป็นได้ทั้งคำสาปและเป็นได้ทั้งคำอวยพร คุณเคยได้ยินประโยคเหล่านี้ผ่านผ่านหูมาบ้างไหมครับ ที่ว่าคำพูดจะส่งผลกับชีวิตของเรา ในอนาคต คำพูดจะกำหนดสิ่งที่เราเป็น และคำพูดที่มันจะนำทางชีวิตของเราเนี่ยเป็นคำพูดที่เราพูดมันออกมาโดยไม่ตั้งใจ ไม่ว่าจะเป็นคำบ่น ไม่ว่าจะเป็นคำอุทาน ไม่ว่าจะเป็นคำที่บางครั้งเราเผลอพูดออกมาโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจพูดมันอะแต่มันหลุดปากออกมา สิ่งเหล่านั้นมาจากข้างในหรือการชี้นำจากดวงชะตาภายใน ถ้าพูดดีอ่ะ มันดีแน่นอน แต่ถ้าเผลอพูดอะไรที่มันไม่ได้ส่งผลดีกับชีวิตนี่สิ อาจารย์ว่ามันไม่ใช่เรื่องเบาๆสำหรับชีวิตนะ เพราะอะไร คุณเคยได้ยินคำนี้เนาะ คำพูดเป็นไปตามปาก ปากส่งผลต่อชีวิต อืม มันก็เหมือนดาบสองคมนั่นแหละครับ อยู่ที่ว่าคมนั้นอะเราเอาใช้กับตัวเองหรือใช้กับคนอื่น เออ ไม่ว่าจะเป็นคำสาปแช่ง ไม่ว่าจะเป็นคำอวยพรอะไรก็แล้วแต่ คนแรกที่ได้รับมาก่อนก็คือเราเลยเนาะ วันนี้อาจารย์ซีก็อยากจะมาพูดถึงคำสามคำนะที่เป็นคำต้องห้ามที่คุณควรจะหลีกเลี่ยงหรือไม่พูด ถ้าคุณอยากให้ดวงคุณดี ถ้าอยากให้ชีวิตของคุณดีขึ้นนับจากนี้ไป อาจารย์ไม่รู้แหละว่าแต่ละคนเนี่ยส่งสั่งสมอะไรมาบ้าง หรือสะสมอะไรในอดีตที่ผ่านมา ช่างมัน แต่วันนี้ที่คุณได้เข้ามาฟังคลิปนี้ที่คุณได้มายินได้ยินเสียงเนี้ย มันถึงเวลาที่คุณจะได้ชีวิตใหม่ มันถึงเวลาที่คุณจะได้ชำระล้างบางสิ่งเก่าๆออกไปนะ การชำระกรรมเก่าไม่ใช่การที่เรากลับไปแก้ไขหรือทำอะไรกับมัน เพราะมันแก้อะไรไม่ได้ จริงไหม ไม่มีใครที่สามารถกลับไปในอดีตแล้วไปเปลี่ยนมันได้อะ แต่เราทำเส้นทางใหม่ เราเติมน้ำใสๆลงไปในชีวิตของเรา เราเติมคำพูดใหม่ๆ ที่นำพาดวงของเราให้ดีขึ้น จำไว้นะครับ คำพูดที่หลุดปากมาโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ เราเผลอพูดมันออกมา ลองสังเกตตัวเองหลังจากนี้นะ ลองสังเกตตัวเองว่ามันมีคำไหนที่เรามักจะอุทานหรือพูดออกมาโดยไม่ตั้งใจ บางคนก็มีคำคำหนึ่ง เป็นคำประจำของตัวเอง ซึ่งพูดบ่อยมากๆเลย ทำไมชีวิตเรามันแย่อย่างนี้ ทำไมชีวิตเรามันถึงไม่ดีเหมือนคนอื่น อะไรอย่างเงี้ย คำเหล่านี้ ล้วนส่งผลกับชีวิต ทีนี้อาจารย์จะมาพูดถึงพลังงานที่แรงที่สุด ที่ส่งผลกับดวงชะตาของชีวิตของคุณมากๆเลย คุณจะได้ไม่พูดหรือระมัดระวังไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกเนาะ อ่ะคำแรกนะครับคำแรกนะ ก็คือคำว่า ดวงไม่ดี ดวงไม่ดีเลย ช่วงเนี้ย ทำไมดวงไม่ค่อยดี ทำไมดวงเราแย่จัง อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีคำลักษณะแบบนี้ขึ้นมาบ่อยๆ ในความคิด ในความรู้สึก หรือเป็นคำพูดบ่นประจำตัวของคุณ ตื่นมาโอ้ยดวงไม่ดีเลยช่วงนี้ หรือไปเจออะไรแย่ๆมาทำไมดวงไม่ดีเลยวะ อะไรอย่างเงี้ย กลายเป็นคุณจะเริ่มพูดคำนี้บ่อยขึ้น บ่อยขึ้น โดยที่คุณเองก็ไม่รู้ตัว เพราะมันสะสมเยอะๆ เราอาจจะพูดคำนี้ไปหลายร้อยหลายพันครั้งแล้วก็ได้จริงไหมครับ พอ เราพูดบ่อยๆ มันก็จะเริ่มเกิดการสะสม พลังงานที่มองไม่เห็น จะเข้ามาขยายมัน จะเข้ามาทำให้มันเป็นจริง จะผลักดันให้มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ยิ่งคุณพูดบ่อยเท่าไหร่ พลังงานที่มองไม่เห็นหรือมือที่มองไม่เห็นจะมาช่วย สรรสร้างให้คำเหล่านี้กลายเป็นจริงขึ้นมา คุณอย่ามองว่ามันเป็นแค่คำพูดลมๆหรือเป็นแค่ลมปากนะ เออเพราะสิ่งเหล่านี้มัน มีพลังมันมีมวลอะไรบางอย่างของมันอยู่ มันเหมือนกับเราพูดอธิษฐานขอเทวดา มันเหมือนกับเราพูดอธิษฐาน อวยพรตัวเองตลอดเวลาเลยว่าเอาแบบนี้นะ ขอให้ชีวิตเป็นแบบนี้นะ ตามปากฉันนี่แหละ อืมคนอื่นว่าเราไม่เท่าเราว่าตัวเอง คนอื่นสาปแช่งเราไม่เท่าเราสาปแช่งตัวเองจริงไหมครับ แล้วเรากำลังทำอะไรกันอยู่ เรากำลังสาปแช่งตัวเองอยู่ หรือเปล่า เรากำลังมอบคำสาปนี้ให้กับชีวิตของเรา คนใกล้ตัวเรา ลูกของเราด้วยหรือเปล่า อันดับแรกกลับมา ที่ผ่านมาช่างมันไม่เป็นไรให้อภัยตัวเอง นับตั้งแต่วันนี้ นับตั้งแต่วินาทีเนี้ย เราจะไม่พูดคำคำนี้อีก เราจะไม่พูดคำว่าดวงไม่ดีอีก เลย มันไม่ควรจะมีในพจนานุกรมชีวิตเราด้วยซ้ำ ถ้าคุณอยากดวงดีนะ ทำตามที่อาจารย์บอก แต่ถ้าคุณ ถ้าคุณอยากดวงไม่ดี คุณก็ คุณก็พูดต่อไปนะ ซึ่ง อาจารย์มองไม่เห็นประโยชน์จากการ จากการโน้มนำพลังพวกนี้มา แล้วมือที่มองไม่เห็นหรือพลังงานจากเบื้องบนเนี่ย เขาจะขยายสิ่งที่คุณพูด จริงๆ เขาจะขยาย เขาไม่สนเลยว่าคุณจะพูดดีหรือไม่ดี เขาสนแค่ว่าคุณพูดอะไรแล้วเขาจะขยายมัน เขาจะทำให้มันเป็นจริง จะเป็นเทวดาประจำตัวก็ได้ บางคนจะเรียกว่า source energy ก็ได้ บางคนจะเรียกว่าพลังงานพระเจ้า พลังงานบริสุทธิ์ หรือจักรวาลหรืออะไรก็แล้วแต่ มีหน้าที่เดียวเขาจะขยายพลังของคุณเขาจะขยายสิ่งที่คุณคิดเขาทำหน้าที่ขยายพลังงานของคำพูดของคุณให้มันเกิดให้มันเป็น หลังจากนี้ระมัดระวังนะครับ อาจารย์รู้สึกดีที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวเหล่านี้เอาไว้นะครับอืมนะใครที่เข้ามาฟังครั้งแรกหรือใครที่เข้ามา ติดตามกันนานๆแล้วนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลดีๆที่อาจารย์นำมาแบ่งปันเอาไว้เนาะ คำที่สอง โชคไม่เข้าข้างเราเลย ไม่ค่อยมีโชคเลย ดวงไม่ค่อย มีโชค ดวงไม่ดี ทำไมโชคไม่เข้าข้างเรา เหล่านี้คือคำพูดที่กำลังขับไล่โชคลาภ เหล่านี้คือคำพูดที่ขับไล่โชคดีโชคก็กำลังเดินทางมานะแต่พอเราเริ่มพูดคำนี้บ่อยๆมันจะเหมือนกับเราปัด มือออกไปแบบโชคไปไกลๆโชคไม่ต้องมาหาฉันโชคไม่ต้องเข้ามาโชคไม่ต้องมาเข้าข้างฉันเอมีมีคำเหล่านี้ ผุดขึ้นมาหรือเปล่าถ้าใครไม่มีก็ถือว่า คุณทำมาดีแล้วนะ คุณมาถูกทางแล้วนะ เออคุณมาถูกทางแล้วคุณ ยอดเยี่ยมมากแล้วนะครับอ่า ส่วนคำสุดท้ายที่อาจารย์จะให้ในวันนี้ก็คือ ทำไมดวงเราซวยจัง เอ้า <laughs> มีใครเผลอพูดคำนี้ไหมทำไมชีวิตเราซวยจัง ทำไมเกิดมาแล้วดวงเราซวยแบบเนี้ย ทำไมไม่เห็นโชคดีแบบคนอื่นเขาเลยอะไรเงี้ย เออ เคยไหม อาจารย์ว่าหลายๆคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้น่าจะเคยนะ เพราะอะไรเพราะอาจารย์ก็เคย อาจารย์ก็เคยพูดคำแบบเนี้ย ก่อนที่จะรู้เรื่องพวกพลังงานของคำพูดหรือดวงอะไรพวกนี้นะอาจารย์ก็เคยพูด พูดมาหมดแหละไอ้สามคำเนี้ยที่ที่มาบอกคุณในวันเนี้ย เจอมากับตัว ผ่านมาแล้วก็เลยมาบอกคุณว่า อย่านะ <laughs> อย่าพูด อย่าให้มีในพจนานุกรมชีวิตเราอีกเลย อืม เพราะอะไรเพราะเรากำลังน้อมนำสิ่งที่เราพูดเนี่ยให้มันเกิดขึ้นมา จำไว้นะครับคำพูดมีพลังและมือที่มองไม่เห็นหรือเบื้องบนจะมาช่วยขยายคำคำนั้น หลังจากนี้ไปคุณรู้แล้วใช่ไหมว่าคุณจะพูดอะไรกับชีวิต และ คำที่จะแถมให้ก็คือ เกิดมาใช้กรรม ชีวิตทำไมมีกรรมหนัก ชีวิตมีแต่วิบากกรรมเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยทำไมชีวิตมีแต่อุปสรรค เหล่านี้ล้วนเป็นพลังงานคำพูดด้านลบ หรือพลังงานด้านลบที่เราสะสมไว้ สิ่งที่เราสะสมมันบ่อยๆมันอาจจะดูเล็กๆใช่ไหมครับแต่ถ้าเราสะสมมันทุกวัน หรือตลอดเวลาที่คุณรู้สึกคุณคิดคุณนึก คุณว่ามันจะขยายไหม คุณว่ามันจะใหญ่ขึ้นไหมไอ้ก้อนดำๆเนี่ย อ๋อแล้ว คุณจะรู้สึกหนักในหัวใจ คุณจะรู้สึกทำอะไรก็ไม่ขึ้น คุณจะรู้สึกว่า เกิดมาทำไม ไม่มีความสุข เหนื่อยอึดอัดไม่สบายใจ ทุกข์ใจ เกิดจากสิ่งเล็กๆที่เราสะสม ขึ้นมานี่แหละ ถ้าจะเปรียบเทียบก็คืออุณหภูมิที่ขึ้นทีละหนึ่งองศา แรกๆมันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรใช่ไหมแต่ถ้ามันขึ้นไปทีละนิดทีละนิดทีละหนึ่งองศาทีละหนึ่งองศา มันจะร้อนขึ้นเรื่อยๆมันจะร้อนขึ้นจนคุณทนไม่ไหวเหมือนกัน เหมือนกันเลย แล้วทำไมเราถึงต้องสะสมความร้อนทำไมเราไม่เปลี่ยนมาสะสมความเย็น คนที่สะสมคือใคร คือเราใช่ไหมครับนะเพราะฉะนั้นนับตั้งแต่นี้ต่อไปหรือหลังจากนี้ต่อไปเราเปลี่ยนมาสะสมพลังงานของความเย็นความสงบความเบาสบายความบริสุทธิ์ทำไมหลวงปู่หลวงตาถึงให้คุณบริกรรม ทำไมครูบาอาจารย์ถึงให้คุณสวดมนต์ คุณเคยสงสัยไหมทำไมเราต้องสวดมนต์ทำไมหลวงปู่ถึงให้เราพุทโธ เพราะ สิ่งเหล่านี้คือคำพูดหรือพลังงานของคำที่จะไปปิดกั้น สิ่งที่ไม่ใช่ออกไปจากชีวิต พุทโธปิดได้หมด พุทโธคือพลังงานบริสุทธิ์สูงสุด ใครที่ภาวนาพุทโธใครที่ทำสมาธิสังเกตว่าชีวิตคุณจะเจริญช่วงนั้นเพราะคุณไม่ได้นึกถึงคำพูดที่เป็นคำสาปพวกนี้ไง แล้วเหมือนคุณเติมน้ำใสๆเข้าไปในชีวิตอะชีวิตคุณก็ต้องดีอยู่แล้วมันคือธรรมชาติมันคือสัจธรรมเลย ที่อาจารย์เอามาให้วันนี้คือสัจธรรมใครฟังมาถึงตรงนี้อาจารย์ยินดีและโชคดีด้วยเพราะคุณได้รู้ความจริง มันดูธรรมดาใช่ไหม แต่ความธรรมดาก็คือธรรมชาติสูงสุดสู่สามัญ สิ่งเล็กๆที่เรามองข้ามมันมันอาจเกิด กระบวนการที่ยิ่งใหญ่กับชีวิตเราก็ได้ ใช่ไหมครับอืมอาหารที่กินทุกวัน ทำให้เราเติบโตคำพูดที่เราพูดทุกวัน ก็ส่งผลกับชีวิตเราได้ ฉันนั้น นับแต่นี้ไปต้องพูดในทางตรงกันข้าม ตื่นมาโอ้เรานี่เป็นคนดวงดีนะ เราทำอะไรก็เป็นคนโชคดี โชคนี่เข้าข้างเราตลอดเทวดานี่อวยพรเราตลอดเวลา ทำไมดวงเราโชคดีจัง ทำไมเราดวงขึ้นจัง เราหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเราเกิดมาสร้างบุญนะเนี่ยเราเกิดมาสร้างสิ่งมงคลให้กับชีวิตเรานะเนี่ย เออเรามีแต่ความ เฮงเรามีแต่ความโชคดี พูดแบบนี้กับตัวเองบ่อยๆ สะสมมันไปเรื่อยๆ มี มีคนกล่าวว่าถ้าเราพูดมันถึง ห้าพัน ครั้งขึ้นไป ดวงเราจะเปลี่ยน ชีวิตเราจะเปลี่ยน แต่เราก็ไม่ต้องมานั่งนับกันขนาดนั้นก็ได้ แต่ถ้าคุณนั่งนับ อาจารย์ว่ามัน ก็จะเกิดประโยชน์กับชีวิตของคุณสุดๆเหมือนกัน เออ ลองพิจารณาด้วยตัวเอง ลองพิจารณาสิ่งที่อาจารย์พูดมาว่า อยากจะเชื่อไหม ข้างในรู้สึกดีหรือเปล่า สบายใจสงบใจที่ได้ฟังหรือเปล่า ไม่ต้องเชื่ออาจารย์ทั้งหมดก็ได้ แต่ให้ลองถามความรู้สึกข้างใน ลองถามภายในใจว่า ทางนี้ใช่หรือเปล่า ถ้าใช่ เอาไปปฏิบัติ เอาไปใช้ต่อ แต่ถ้ารู้สึกไม่ใช่ เราอาจจะยัง ไม่ได้มีวาสนาหรือบุญสัมพันธ์ต่อกัน คุณก็อาจจะได้ไปเจอ ครูบาอาจารย์คนอื่นที่ บอกหรือสอนคุณในแนวทาง ที่เหมาะกับตัวคุณเอง อย่าเพิ่งเชื่อแต่ลองทำดู วันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันมากๆเลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้ของอาจารย์ซีจะเป็นประโยชน์นะนะแนะนำตัวนิดนึงอาจารย์ซีเป็นนักพยากรณ์นะครับ เป็นเจ้าของช่อง YouTube Horosee นะ ใครที่อยากจะติดตามเรื่องราวดีๆ หรือชีวิต ในช่วงขาขึ้นหรือทำให้ดวงขาขึ้นตลอดกาลแบบนี้ กดติดตามกด Subscribe กันไว้นะ หรือจะสมัครสมาชิกนะ จะเปในปุ่ม Super Thanks เป็นค่าน้ำชากาแฟอาจารย์ไปก็ตามศรัทธากันเลย วันนี้ขอให้โชคดี ดวงดี สิ่งดีๆ บังเกิดกับทุกคนที่ได้เข้ามาฟังและคนที่แชร์ออกไปนะครับ บุญรักษา เทวดารักษา มือที่มองไม่เห็น ผลักดันชีวิตของคุณให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ขอให้โชคดีทุกท่านครับ